สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวพลอีกเช่นเคยครับผมมื้อนี้บ่าวพลขอเสนอเมนูซั่วครับ ซั่วเครื่องในไก่ซั่วแบบบ่แม่นซั่วใส่พริกใส่ข้าวคั่วครับผมจะเป็นซั่วแบบทั้งสปปลาวเพิ่นเคยเฮ็ดครับ นี่ครับ มาเบิ่งวิธีทำกันเลยครับผมใส่เครื่องที่เตรียมไว้แล้วครับใส่ลงไป ข่าตะไคร้ขิงขาดบ่ได้ครับสูตรสูตรนี้สูตรทั้งสปปลาวน้ำปลาร้าครับ ผงนัว น้ำปลา ใส่เครื่องในไก่ลงไป ปิดฝาครับผม เครื่องในไก่กับเปื่อยได้ที่แล้วครับต่อไปจะใส่ผักแพรว ผักแพรวนี่ใส่หลายๆเลยครับ สูตรเพิ่น แห่งใส่หลายแห่งแซ่บ ต้มซั่วครับต้มซั่วเครื่องในไก่ครับผม สูตรทั้งสปปลาวครับแล้วล่ะครับมาเด้อครับมาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ ซั่วเครื่องในไก่